สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องกลไกและก็ ของระบบทุจริตในการเลือกตั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเด็นสำคัญที่อยู่กับกระบวนการประชาธิปไตยครับ นั่นก็คือระบบทุจริตการเลือกตั้ง ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ซับซ้อนกว่าแค่การซื้อเสียง ขายเสียงที่เราคุ้นเคยกันครับ 4 มิติของระบบทุจริตนะครับ พูดถึงเรื่องการทุจริตการเลือกตั้งตามแนวคิดของท่านพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตครับ ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การซื้อเสียง แต่ก็ครอบคลุมถึง 4 มิติครับ มิติแรกก็คือมิติด้านผู้สมัคร ซึ่งเป็นการกระทำ ของผู้ลงสมัครโดยตรง มิติที่ 2 ก็คือมิติด้านประชาชนครับ ก็เป็นการตัดสินใจแล้วก็พฤติกรรมของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มิติที่ 3 ก็คือมิติด้านการรณรงค์ครับ เป็นวิธีการหาเสียงที่ผิดกฎหมาย แล้วก็มิติที่ 4 ครับ ก็เป็นมิติด้านแนวทางการทุจริตหาเสียง เป็นกลไกการดำเนินการทุจริต โดยมิติเหล่านี้ก็แตกแขนงไปสู่รูปแบบการทุจริตที่ซับซ้อนและก็แนบเนียนขึ้นครับ แนวทางในการทุจริตการหาเสียงครับ ซึ่งการทุจริตในช่วงหาเสียงคือกิจกรรมที่ขัดต่อกฎหมายเลือกตั้ง โดยมุ่งเน้นในการโน้มน้าวใจประชาชน ซึ่งมีกลไกสำคัญดังนี้ครับ 1. การหว่านพืช เป็นการมอบหรือแจกจ่ายสิ่งของครับ โดยไม่ได้บีบบังคับ เพื่อสร้างศรัทธา และความประทับใจว่าเป็นคนดีชอบช่วยเหลือสังคม ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือการทำโครงการหรือบริจาคให้กับศูนย์กลางทางสังคม เช่น บวร คือบ้าน วัด โรงเรียน เพื่อสร้างฐานเสียงในระยะยาว 2. การจัดงานเลี้ยงเลือกตั้งครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้พัฒนาจากการจัดโต๊ะจีนไปสู่การเป็นเจ้าภาพงานต่างๆในชุมชน เช่น งานบวช งานแต่ง เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการหาเสียง แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นนักบุญ โดยมักจะใช้หัวคะแนนแอบอ้างว่าเป็นงานเลี้ยงของตนเองเพื่อหลีกเลี่ยงข้อกฎหมาย 3 ครับก็คือการแจกเงินและสิ่งของ เป็นที่นิยมแพร่หลายก็มักจะมาในรูปของการ ใช้หรือของกิน เช่นการแจกน้ำ ข้าวสาร หรือการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยมีเป้าหมายเพื่อแลกกับคะแนนนิยม ซึ่งการแจกเงินในวงการเลือกตั้งก็รู้กันในชื่อว่าการปูพรม การทุจริตซื้อขายเสียงเลือกตั้งครับ นี่ก็เป็นกลไกการทุจริตที่มุ่งตรงไปที่การได้มาซึ่งคะแนนและอำนาจ มีอะไรบ้างครับ 1. กรรมวิธีตกเขียวคะแนน เป็นการแลกเปลี่ยนคะแนนกับคำมั่นสัญญาว่าจะนำความเจริญมาสู่ชุมชน เช่น ซ่อมถนน ขุดลอกคลอง เปรียบเสมือนผู้สมัครที่เป็นนายทุนที่ลงทุนด้วยโครงการเพื่อหวังผลตอบแทนเป็นคะแนน 2. ขบวนการลากพาและยิงกระสุน ขั้นตอนแรกครับก็เป็นการลากพา คือหัวคะแนนสำรวจรายชื่อและวิเคราะห์ฐานเสียง ต่อมาครับในขั้นตอนที่ 2 ก็คือการยิงกระสุน คือผู้สมัครเตรียมกระสุนคือเงิน แล้วกระจายไปยังพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งมีความเสี่ยงที่กระสุนจะด้าน คือหัวคะแนนอมเงินไว้ หรือชาวบ้านรับเงินแต่ไปลงคะแนนให้คู่แข่ง 3 ครับก็คือกรรมวิธีบัตรผี วิธีโบราณที่อาศัยความบกพร่องของระบบทะเบียนราษฎร์ซึ่งแบ่งเป็น 1 บัตรผีจริง คือซื้อบัตรประชาชนของผู้เสียชีวิตแล้วให้คน ของตนปลอมตัวไปใช้สิทธิ์ ต่อมาครับเป็นบัตรผีปลอม เป็นการทำบัตรประชาชนปลอมจากรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่ไม่มีผู้อาศัยอยู่จริงนะครับ ต่อมาก็เป็นการฉ้อฉลโดยกลไกรัฐ ก็ถือว่าเป็นการทุจริตขั้นสูงสุดครับ ผู้สมัครก็จะใช้อำนาจแล้วก็อิทธิพล ซื้อตัวเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เพื่อแทรกแซงทะเบียนราษฎรนำรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งปลอมใส่เข้าไปในเขตของตนเอง เพื่อเพิ่มคะแนนเสียงอย่างผิดกฎหมาย โดยสรุปครับก็คือระบบทุจริตการเลือกตั้งน่ะเป็นกระบวนการที่มีความหลากหลาย และก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้ครับก็ทำงานร่วมกันเพื่อบิดเบือนเจตนารมณ์ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ภายใต้การปกคลุมของปัญหาการซื้อขาย ซื้อสิทธิ์ขายเสียงที่เราคุ้นเคยกันครับ นี่แหละครับก็เป็นคลิปสาระน่ารู้ที่มาบอกเล่าสู่ท่านผู้ชมผู้ฟังครับในเรื่องกลไกและก็มิติของระบบทุจริตการเลือกตั้งครับ สวัสดีครับ